สวัสดีครับทุกคนผม Kuuhaku นะครับคลิปนี้มันเป็น EP 0นะครับสำหรับซีรีส์ Road to Radiant ของผมนะครับสวัสดีครับผม Kuuhaku นะครับก่อนไปดูคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคอมเมนต์ไหนถูกใจเจอกันคลิปหน้าแบบนี้เหมือนเดิมเลยนะครับส่วนใครที่อยากสนับสนุนสามารถกด member มาได้เลยนะครับมีสิทธิพิเศษสำหรับ member ด้วย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซีรีส์นะมันจะไปถึง Radiant หรือเปล่านะครับคือมีเป้าหมายว่าอยากจะไป Radiant แบบจริง ๆ จังๆนะครับเลยอยากลองทำซีรีส์นี้ดูนะครับเอาเข้าจริง ๆ ก็คิดว่าตอนนี้ฝีมือตัวเองยังไม่ถึงนะครับ Radiant ห่างมากพยายามฝึกๆอยู่ ส่วนคลิปเนี้ย EP 0นะผมก็จะเอา Aimlab Grid Shot นะครับที่เป็นคลิปตอนผมเล่นเนี่ยมาให้ดูนะครับผมจะเอาคลิปที่แบบผมได้เยอะที่สุดที่ทำได้ในวันนี้นะครับเป็นวันแรกนะครับก่อน rank รีด้วย EP 1เนี่ยก็คือเริ่มจาก rank ที่เปิดได้แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับส่วนคลิปแบบเนี้ยอัปเดตว่าฝึกอะไรอยู่บ้างก็จะทำให้บ้างนะครับแต่อาจจะไม่ทำเยอะนะกลัวแบบคนดูเบื่อน่าจะแบบอยากดู full game กันเป็นหลักมากกว่าแบบไต่ rank ไป Diamond 1 Diamond 2 Diamond 3อะไรแบบนี้น่าจะชอบกันมากกว่าคิดว่านะครับก็เดี๋ยวไปดูคลิปที่ผมเล่น Aimlab กันเลยนะครับ Grid Shot ว่าสูงสุดวันนี้ผมจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็ Aimlab นะครับ Grid Shot ตอนนี้ผมได้อยู่ 98,000นะครับ อีก 2,000 แต้มเนี่ยก็จะถึงแสนแล้ว ก็อยากให้มันแสนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ตาล้ามากๆแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้เล่นต่อนะครับ จริงๆที่ตาล้าเนี่ยเพราะว่าไปเล่นในเกมด้วย แล้วก็ฝึก Aimlab โหมดอื่นด้วยนะครับ นอกจาก Grid Shot เนี่ยตามันก็เลยล้า เพราะงั้นก็วันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนถ้าใครแบบอยากดูอัปเดตนะครับว่าผมเล่น Aimlab เนี่ยได้แต้มเท่าไหร่บ้างอะไรแบบเนี้ยนะครับ แนะนำให้ไป follow ใน IG นะครับ เดี๋ยวขึ้นให้นะครับตรงนี้อ่ะ ใน IG เนี่ยมันถ่ายลง story ง่ายใช่ไหมมันก็จะไม่รกนะครับ แต่ถ้าลง YouTube เนี่ยมันจะรกนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ ถ้าแบบอยากดูว่าช่วงนี้เล่นได้เท่าไหร่นะครับ ไป follow IG เอาดีกว่านะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe กับกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่เนี่ยเราก็ stream นะครับ จะได้แจ้งเตือนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break it all down for you.